สวัสดีครับพี่น้องอสม พี่น้องอสส ใครที่ตามข่าวผลการประชุมคณะกรรมการของสมาคม ฌกส-อสม. เดือนกันยายนเนี่ย มีการประชุมวันที่ 8 กันยายน 2568 อาจจะล่าช้ากว่าเดือนที่ผ่านมานะ มีการประชุมและมีการรายงานจำนวนสมาชิกที่ส่งหักเงินสงเคราะห์ ตอนนี้เรามีสมาชิกทั้งสิ้น 1,389,395 คน มีสมาชิกนะครับที่ถูกหักเงินในเดือนกันยายนเนี่ย ท่านจะถูกหักจำนวน 483.99 นี่เกือบ 500 ถ้าใครเอาคู่สมรสเข้าเป็นสมาชิกด้วยเนี่ย ถูกหัก 2 คนเกือบพันนะ เงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้รับโดยประมาณ 536,445 บาทกับ 40 สตางค์ มีสมาชิกสมาคมที่เสียชีวิตและได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ครบถ้วนจำนวน 1,241 ราย เดือนนี้เสียชีวิตเยอะนะครับ สมาคมจะทำการหักเงินสงเคราะห์ของสมาชิกในวันที่ 15 กันยายน 2568 และการจ่ายเงินสงเคราะห์จะโอนเข้าบัญชีผู้รับเงินสงเคราะห์ ตามที่สมาชิกระบุไว้ในใบสมัคร ทั้งนี้การจ่ายเงินครั้งที่ 1 ก็ตามที่สมาคมหักเงินสงเคราะห์ได้ และเงินที่หักได้จะโอนเข้าบัญชีผู้รับเงินสงเคราะห์ ที่ท่านส่งเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ครบถ้วนภายในวันที่ 24 กันยายน 2568 เพราะฉะนั้นทายาทที่จะรอรับเงินในเดือนกันยายนนี้ ก็ภายในวันที่ 24 กันยายน 2568 นะครับ รายชื่อผู้เสียชีวิตท่านสามารถจะติดตามตรวจสอบดูได้ที่เว็บไซต์ www.ฌกส-อสม.com นี่เป็นข่าวสารที่แจ้งให้สมาชิกสมาคม ฌกส-อสม. ได้รับทราบโดยทั่วกัน ขอบคุณนะที่ทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ